ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งหมด
พอเราโดนติดปุ๊บคนที่บ้านต้องกักตัวหนึ่งที่หายไปแน่ๆเลยอ่ะคือรายได้
กลายเป็นแบบมีรายได้ทางทางเดียว ซึ่งมันไม่ค่อย cover กับรายจ่าย
แล้วก็มีค่าผ่อนของที่เพิ่งเอาไปจำนำช่วงโควิดอะค่ะ
โควิดระบาดในประเทศไทยตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วจนถึงขณะนี้เป็นรอบที่สามรัฐบาลยังควบคุมสถานการณ์ไว้ไม่ได้ ไปติดตามแต่ละผู้คนที่ไม่มีใครมีชีวิตที่ดีขึ้น
ทีนี้ทางบริษัทเลยให้ไปตรวจพอไปตรวจกันทุกคนแจ็คพอตมาตกที่เรามันต้องมีปัญหาแน่เพราะว่าหนึ่งเราลูกเล็กสองคือพ่อแม่เราอายุมากอย่างน้อยสิบสี่วันเนี่ยเราไม่ได้ไปทำงานยังไงรายได้ก็หายได้คนละครึ่งกับมาตราสามสิบสามแล้วก็ถ้าถามว่าอื่นๆก็ไม่ทันเขาคือถ้าให้ทุกคนเลยเนี่ยถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ไม่ใช่ให้แล้วต้องไปนั่งเสี่ยงว่าฉันจะได้ไหมทั้งๆที่ผลกระทบอ่ะมันก็วงกว้างด้วยกันอยู่แล้ว
มันเป็นลูกโซ่ครับเป็นวัฏจักรเพราะผมเป็นอาชีพค้าขายรายได้ก็คือรายวันแต่ในความโชคร้ายมันก็คือความโชคดีคือเรายังขายได้ตัวผมมาได้นะครับแต่ตัวภรรยาไม่ได้เพราะว่าไม่อยู่ในข้อกำหนด
ได้รับครับได้รับจากบัตรสวัสดิการของของรัฐเนี่ยนะครับ เพราะว่าจะได้สิทธิ์นั้นก่อน มันพอไหมก็คือมันไม่พอ เจ็ดร้อยบาทใช่ไหม ไปซื้อสบู่ยาสีฟันก็หมดแล้วอะแทบจะไม่ได้ใช้หนี้หรือซื้อข้าวกินหรืออะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบมีรายได้ประชาชนอย่างขั้นต่ำเนาะสมมติที่เราสมมติสามพันผมว่า มันก็พอช่วยได้ครับไม่มากก็น้อยถึงมันจะเป็นจำนวนที่ผมว่ามันไม่เพียงพอ สิทธิ์เนี้ยมันเป็นสิทธิ์ของ ประชาชนชาวไทยครับผมว่ามันน่าจะได้ทุกคน ทุกคนมันก็ต้องจ่ายภาษีจ่ายอะไรแบบนี้
เอ่อสามพันไปเลยเหมาะสมไหมสำหรับเราเราว่าเหมาะสมจะช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองไปได้มากอย่างน้อยก็ค่าใช้จ่ายรายวันมันไม่ได้หมายความว่าทุกครัวเรือนเนี่ยพ่อแม่ทำงานแล้วแบบทำงานได้ตลอดมันน่าจะแบบมีช่วงที่เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเงินตรงนี้ก็ยังช่วยได้
คนชั้นสูงก็อาจจะไม่มีผลอะไรสำหรับเขาแต่สำหรับคนอย่างเราพ่อค้า ธุรกิจทั่วไปมันก็มีผลนะครับเงินมันอาจจะไม่ใช่เงินจำนวนมากนะครับแต่ มันสามารถ ยังชีพได้สำหรับผมผมคิดว่าผมเห็นด้วยนะครับ
ถ้าทุกคนได้เงินพื้นฐานแบบ ยู บี ไอ แม่และคนดูแลค่ะ ได้เงินค่าตอบแทน คงไม่ต้องเจอปัญหาเหมือนช่วงโควิดตอนนี้นะคะ ไม่ว่าวิกฤตอะไรก็ตาม ถ้ารัฐบาลจริงใจที่จะทำ สามารถทำได้ค่ะ แค่เอางบจากที่ซื้ออาวุธอะค่ะ กับเก็บภาษีคนรวยก็สามารถทำได้แล้ว ค่ะ
เงินรายได้พื้นฐานทั่วหน้า Universal Basic Income หรือ ยู บี ไอ คือรัฐสวัสดิการรูปแบบหนึ่ง โดยรัฐบาลต้องจ่ายเงินให้ประชาชนทุกคนอย่างพอเพียง มีตัวเลขตั้งต้นเดือนละ สามพัน บาท ยู บี ไอ มีองค์ประกอบ ห้า ข้อได้แก่ การได้รับเป็นเงินสด การได้รับโดยไม่มีเงื่อนไข การได้รับแบบถ้วนหน้า กำหนดจากรายได้พื้นฐาน และสิทธิ์ในการได้รับอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาของวิธีการช่วยเหลือแบบเลือกสรรเนี่ยบางทีมันจะเจอทั้งรั่วไหลนะครับ แล้วก็ตกหล่นด้วย แต่ถ้าเป็น ยู บี ไอ เนี่ยครับประเด็นตกหล่นก็คงจะหมดไป เกือบจะหมดไปเลยแหละ การมี ยู บี ไอ ก็แปลว่าอย่างน้อย แม้ว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราก็มีรายได้พื้นฐานจำนวนหนึ่ง ประมาณว่าสัก สามพัน บาท แทนที่จะต้องลงไปที่ศูนย์เลย หรือติดลบเลย เพราะงั้นเวลาเราพูดถึง ยู บี ไอ เราต้องตั้งต้นจากคำว่าสิทธิทำไมทุกคนถึงจะได้ก็คือมันเป็นสิทธิของเขา สำหรับบางคนที่เดือดร้อนอยู่ไอ้สิทธิเนี่ยมันสำคัญมาก
ถ้าประเทศไทยมีเงินรายได้พื้นฐานทั่วหน้าหรือ ยู บี ไอ ประชาชนจะมีชีวิตที่มั่นคงขึ้น ทั้งในช่วงโควิดและในสถานการณ์ปกติ ยู บี ไอ คือหลักประกันว่าคนทุกคนจะได้รับเงินสดขั้นพื้นฐานจากรัฐบาลตามสิทธิ์อย่างแน่นอน ไม่ต้องคัดกรองและจะไม่มีใครตกหล่น
ประชาชนไทยมันไม่มีสวัสดิการลูกต้องรับ ราชการ อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะขบตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะขบตานอนโดยไม่กังวล